เอาละครับผมมาคุณชายฟิวแล้ววันนี้เราในเกม Minecraft Pixelmon เหมือนเดิม ต่อจาก part ที่แล้ว <laughs> part ที่แล้วเราจบแบบยังไงวะเราจบยังไงวะลืม <laughs> เมื่อกี้นี่เองวะทำไมลืมวะ ยังไม่ถ่ายรูปปก part ที่แล้วเลย มาเดี๋ยวเอาไปถ่ายเลย เพื่อ part ที่แล้วเราทำอะไร เราฆ่าโฮโอแล้วก็ฆ่าตัวที่เราคิดจะจับ <laughs> เราควรจะถ่ายรูปอะไรดี เราควรจะถ่ายอะไร เราควรจะถ่ายอะไรวะ อ่ะเอานี่อะไรวะเดี๋ยวนอนก่อนจะไปฮิวทำไมจะมานอน ไม่นอนวะ เสร็จ แล้ว ฮะ ป่าเอามาจากไหนวะป่าอยู่หน้าบ้านนี่วะ จริง มาหามุมถ่ายรูปดีๆ โอ้ยถ่ายเมตากอส ลึบ มาถ่ายไหนดีวะ มันหมอกลงเต็มเลยวะ หมอกเพียบเลยถ่ายข้างกาดอนแม่ง ถ่ายยังไงดีวะ จะถ่ายตูดกาดอนดีไหมนี่ อ้าวริเวอร์ ถ่ายไงดีวะ สวยๆติดกาดอนติดไคโอกา ตึ๊บ มุมนี้ หันดีๆดีวะ โอ้มันจะหันไปไหน คือ หันตรงๆหน่อยเห็นไหม โอ้ยแม่ง มัน <laughs> หันไปไหนนะน่ะดูดิ มันหันหน้าเข้าหาโปเกมอนหินเหรอ จริงดิ ทุบสิ อึบ ทิ้ง ลอง จึ๊บ มันก็หันไปนู่นน่ะ แก้ไงดิ เอาปลาตรงนี้แม่ง อ่ะตรงนี้ก็ได้วะ ถ่าย อยากได้ตอนอ้าปาก โอเค ว่า โอ้ยทำไมขึ้นไม่ได้อ๋อได้ละ กล้วยนี่วะ เอาริเวอร์รัวๆไหนวะ ริเวอร์ก็ตรงเนี้ย น่าจะตรงนี้นะ ทุจิบานะ บานะหรือใช่ป่าวะนี่ไงไอตัวสีชมพู อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ จัดการนั่นนี่ก่อน ต้องเจออึ๊บ Dragon Essence โอ้ไม่ตายว่ะ เฮ้ยโหเราเกือบตาย drop Rare Candy ละ รู้สึก Rare Candy จะกลับมา drop อีกแล้ว หลังจากมันไม่ drop มานานแล้วน่ะ <laughs> ตีเท่าไหร่มันก็กว่าจะ drop บางทีติดกัน3ตัวยังไม่ drop เลย มาตืบยุกซี่ดีกว่าด้วยเมตากอส มันเวลเท่าไหร่วะ เวลเท่าไหร่วะ50หรือเปล่า ใช่ไหม50ปึ๊บ ไปเลย Meteor Mash ไม่โดนโดนมันเร็วกว่า Bullet Punch อ้าวติด sleep อีก เอาแล้วติด sleep ฮึบเอามันหายไปไหนเอา อยู่ดีๆเมตากอสหายเฉยเลยเมื่อกี้เอามาให้หมด มัน drop แร่ด้วยนี่ รู้นี้เราน่าจะมาฆ่ามันตั้งนานแล้ว drop แร่มีประโยชน์ เอาไปแลก lucky block นะ ตึ๊บ อันนี้เหลือเท่าไหร่เหลือ100 151 151เหรอ151อีกนานเลยวะ มาเมื่อกี้เหมือนเราเจออะไรแถวนี้ด้วยวะอ๋อจำได้ละ <laughs> นี่จะมาฆ่าตัวนี้ มันชื่ออะไรวะ เมสปิติส แฮมเอ้ยไม่ได้โอแมท Hammer Arm Hammer Arm ไม่ค่อยเข้า Meteor Mash แล้วกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บทิ้ง ไม่ขายใช้นี่เปล่าวะ ไอ้ร่างนั้นมันตัวเขียว งงเลยตอนมันเกิด เฮ้ยตำรวจ มาทำอะไรที่นี่ ฮิวเอ้ยไม่ใช่ จะมาฮิวกับพนักงานขายของเนี่ยนะ ว่าหรือเปล่าขายของขาย ได้แค่เนี้ย มีอะไรดีๆถ้าอะไรดีๆโอ้ไม่มีมีบิ๊กเบคอะน่าสนใจอันนี้คือท่าอะไรอะ ไม่รู้อะ Mega Drain น่าสน พิชชั่วมีขายด้วย Sky Attack ว่ะ ช่างมันละกัน นะไม่ซื้อหรอก ไม่ซื้อหรอกเราจะไปแลก lucky block ของเราแล้ว โอ้เมื่อกี้เดินมาเห็นหัวโล้นเลย ต้องเป็นไซตามะยังไงวะหอก ยังไม่เคยเห็นหน้าหอกเลยวะหน้าหอกเป็นไงวะ ใครมีลิงก์ไหม แต่เคยขอดูมันไม่ให้ <laughs> จะมาทำอะไรวะจะมาแลก lucky block เนี่ยจะเก็บทำไมวะ เอามา มีอะไรอีกมีอันนี้อีกนิดหน่อย มาโอ้ยเกือบคุยกับอันนี้แล้วมันยืนโยกหน้าอยู่ได้ ฮึบ ฮึบ22 งานเองเหรอ เราคงต้องไปขุดเฮ้หรือว่าจะเอา22อันดี มันจะประจนภัยไปเรื่อยๆมาถ้าเราฆ่าบอสได้1ตัว เราจะเปิด กี่อันดีวะ5อันนะ5อัน มา มันจะมีเศษเหลือ ก็ช่างมัน ฮึบฮึบฮึบ มาสิ ฮึบเอาไม่โดนอีก อาจ้าไม่โดนนี่มันลิซดอนวาย ฮึบโดนละ ดากอนแอเซน เฮ้อ เราน่าจะตายนั่นไง ฮึบ เออ มาฆ่าได้1ตัว เปิด5อัน ตึ๊บ หนึ่ง เดี๋ยวนะ สองโอ้ โอ้ โอ้ไม่ออกมาตั้งนานของเราคอยคิงโหกระเด็นมาถึงนี่เลยวะ มา3 4 5เฮ้ย ใช่นี่หรือเปล่าวะทำไมมัน เฮ้ยตัวนี้ไม่เคยเห็นน่ะ นี่มันมีร่างนี้ด้วยเหรอวะ เฮ้ยมันมีทำไมหูมันสีแปลกๆจับแม่ง อะไรมันชื่ออะไร แคฟ คัสซ่า ไม่รู้อะ <laughs> ที่เกียจสะกด ต่อไป ไปตามล่าบอสอีก ตึ๊บ นู่นไงนู่นไง ตัวอะไรจัดการกันมันดิคายโอก้า ต้องใช้ Origin Pulse ใส่มัน ฮึบ โอ้ยไม่โดน <laughs> ฮึบไม่โดน ไอ้นั่นมันโฮโอเกนี่หว่า อึบโอเค Origin Pulse เปี้ยงทีเดียวเลยวะ ไฮโอก้าเพื่ออาร์พีจูเวอร์แลแคนดี้มาอีกแล้วอ่ะ มาเปิดอีก5อันอย่ามาดับตรงนี้ ฮึบ1ไม่ดีเลย2แย่มาก3ไอตัวนี้ไม่เอา4แล้ว5 5เปล่าวะใช่5ละ เฮ้ยลุงลุง ลุงนี่นะ เรียน skill เรียน skill หน่อย อันนี้เราเรียนหรือยังวะ คิดกัน อันนี้น่าจะเรียนแล้วอ่ะ น่าจะเรียนละ ถ้ามัน ปิกาจูปิกาจูปิกาจูเรียนยังวะ Thunder Shock ก็น่าจะเรียนแล้วเหมือนกัน ช่างมัน มาหาบอสต่อ แป๊บ ไหนว่าบอส บอสบอส อยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีก โอ้ไม่มีไม่มี หมอกลงมองไม่เห็นเลย ไหนวะ ไม่ใช่บอส มันนก เดียว อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหนวะ หายไปไหนเอ่ยบอส เฮ้ยมันพาเหมือน part ที่แล้วมันจะมีเยอะอยู่นะ แล้วมันหายไปไหนนี่ เฮ้ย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  ไหนวะ เนอะ ocean ocean ตัวอะไรวะอ๋อ ocean ก็ตอนนี้ตอนเช้ายัง ตอนเช้าใกล้เย็นแล้วก็แปลว่าลาติอัส น่าจะอัส ไหนวะเอ้ยใช่ไหมใช่นี่ไงเกือบมองพลาดนะ <laughs> ว่าแต่ลาติอัสอยู่ได้ นะไคโอกะจัดการมัน one hit KO ไปเลย ใช้ Origin Pulse อึบมัน ไม่ drop แล้วก็ไปเปิดอีก5อัน ฮึบ1อุ้ยเดนริว2แอปโซ3ไอคิงด้า4ตัวอะไรวะ5ไอตัวเห็ดนี่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไอรอนเทลยังอย่ามาท้าสู้อีก <laughs> ฮะเดี๋ยวเราจะไม่ฮิวเราจะไม่ฮิว เราจะไม่ฮิวเด็ดขาด อยู่ไหนวะ เฮ้ยชายนี่เปล่าวะ ทำไมเริ่มหลอน มาที่แล้วไม่เจอชายนี่เริ่มหลอน โฮโอโฮโอตัวคนเล็กโคตรกาก ไหนวะ ไหนว่าบอสแน่เมื่อกี้เห็นแวบๆหรือเปล่า ตรงนู้นตรงนู้น ใช่ไหม ใช่เปล่าวะ ถ้าใช่มันก็น่าจะหายไปแล้ว อยู่ไหนอีกเนาะทำไมไม่เจอฟูจิบานะเลย ฟูจิกิบานะฟูจิกิบานะอยู่ไหน มันเกิดแถวนี้นะ <laughs> มันต้องเกิดแน่ <laughs> เนี่ยมันเกิดแถวนี้แต่ทำไมมันหายไปไหนหมดวะ บอสเกลี้ยงแล้วเหรอ แล้วฆ่าบอสทุกตัวแล้วเหรอ หรือว่ามันกลัวเมตากอส แล้วขี่เมตากอส ปกติเราขี่เลยโคซ่ามันน่าจะกลัวเลยโคซ่านะ อะไรวะ มืดแล้ววะ เย็นแล้วเนี่ยอยู่ไหนวะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ จะไม่เจอจริงเหรอแล้ว คือ ไม่เจอจริงอ่ะ อีกแค่2ตัวเองขออีกแค่2ตัวจะได้เปิดให้หมด ไม่มีอ่ะ เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง X ด้วย Mega X ดอน X ดอน X ดอน X ต้องเจออะไรวะ นี่แล้วกัน <laughs> ทำใจ ฮึบ Origin Pulse เรียบร้อยเลยเรา อะไรดี Hydro Cannon โอ้ทีเดียวอ่ะ โอ้ไม่ drop อีกแล้ว <laughs> เลยคันนี้เริ่มไม่ drop แล้ว เดี๋ยวไปนอน นอนนอนขี้เกียจวะขี้เกียจเดินวับไป <laughs> ฮึบ นอนมันก็หิวนี่ว่ะ ช่างมาเถอะ แล้วทำไมไม่นอนวะ เฮ้ยอ๋อ เมื่อกี้มันไม่ขยับเลย มา ตึ๊บ บูตัวนี้ทำเมกาแล้วกล้ามมันจะใหญ่ บากออนว่ะทัสเซอร์เบ เอเล็ก อะไรวะ อะไรวะทันเดอร์โบน เฮ้ยทำไมไม่เป็นผลอ่ะ เฮ้ยไม่รับเอฟเฟกต์อ่ะ จริงดิ อันนี้ก็ได้ <laughs> ทิ้ง อ่ะเหลือไว้2อัน เฮ้ยโอเคเหลือ2อันแล้ว อ่ะตามล่าบอส อีกตัวหนึ่ง <laughs> ที่เราตีบอสไม่ใช่อะไร <laughs> จะเอาอะไร candy <laughs> แค่นี้แหละจะมาอัพให้ปิกาจู กับเอาไว้แลก มา ฮึบ Dragon Ascent เรียบร้อย ไม่ drop ตามเคยมีเท่าไหร่มี4ลูก ใช่ไม่ใช่4ลูก เฮ้ยตัวนี้ไม่เอา ฮึบ ไม่มี <laughs> ขนาดตัวสุดท้ายยังไม่ให้ มันเปิดเท่าไหร่วะ28เอ๊ะใช่ไหม22หรือเปล่า ไม่แน่ใจว่ะ <laughs> อ่ะ วันนี้น่าจะแค่นี้หรือเปล่าวะ เอาไว้แค่นี้แหละ <laughs> วันนี้มาสั้นๆถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะ ปุ่มซับอยู่ซ้ายบนเหมือนเดิม อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยเวลาลงคลิปใหม่ๆ มีอะไรใหม่ๆมา จะได้กดมาดูก่อนใครเลยมาเป็นแรก <laughs> เพื่ออะไร วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย